ผมรับเอง เมื่อคุณใช้ของที่มีไว้ให้ทดลองใช้ในห้างครีมนี้ดีป่าวะลองหน่อยสิ ฉีดอาบแม่งเลย เดี๋ยวนั่นคุณทดลองใช้จริงเหรอคะ ผมทำอะไรผิดเหรอ ฉันขอถ่ายรูปหน่อยนะ ผมอาบน้ำอยู่ อ๋อแฉะตีนอีกต้องหาผ้าเช็ดละโอ้โจแม่งเลย ฮะแค่นั้นก็ยกได้ และนี่ความรู้สึกว่าคุณตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วรู้สึกคอแห้ง ไอไปใส่คอแห้งขอน้ำหน่อย จูกู พอว่าชีวิตช่วงมัธยมเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดแล้วเหรอวะมึงจะเอาเหรอ ว่าไงพวก และนี่ความรู้สึกว่าคุณจามในขณะที่คุณกำลังฉี่ เฮ้ย โอ้โหกระชอกเลยแม่งเอ้ย วันหลังผมจะซื้อทิชชู่มาบริจาค สวยเลยอย่างนี้วะ และนี่ความรู้สึกเมื่อช่างกล้องจัดท่านั่งให้คุณ โอ้ว่าไงพ่อหนุ่มเดี๋ยวผมจัดท่านั่งหล่อๆให้ทรงผมเท่ใช้ได้ปัดเป๋นิดนึงแล้วก็ยิ้มแบบนี้นะยิ้มกว้างๆเชยค้างเชยค้างหลังตรงอย่าลืมเชยค้างเอียงคอนิดนึงเอียงคอเอียงคอโอเคหล่อมาก สวยงามไปได้คนต่อไป แต่งหญิงเข้าฟิตเนส ว่าไง หนึ่ง สอง นายแอบมองก้นฉันเหรอ
อ๋อเปล่าเปล่าไม่ได้มอง
โอ้โห ว่าไง ฮึบ ฮึบวิธีที่ถูกต้องก็ต้องแบบนี้ นายคิดว่าฉันน่ารักไหม
ไม่เลย <laughs> เขาบอกนายว่าไม่อะ
และนี่ความรู้สึกเมื่อคุณมั่นใจว่าคุณดูดีกว่าแฟนใหม่
เฮ้ยบ้า
ผมพูดจริงๆมึงเคยเห็นแฟนใหม่ของเธอยังโอ้ยกูสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วแต่นั่นแฟนใหม่ของเธอนะเว้ย
ไหนวะ
หล่อและ smart มาก ก็งั้นๆแหละ ก็คงอย่างนั้นแค่ทรงผมมันก็แพ้กูแล้ว สะบัดแล้วจัดทรงง่าย กูว่าเรื่องผมมึงสู้มันไม่ได้วะ เฮ้ยแต่ว่าอย่าลืมมึงมีซิกแพคนะเว้ย เออว่ากูมีซิกแพควะ
ขอดูหน่อยสิ
อยากจะดูใช่ไหมนี่ไงไม่เท่าไหร่หรอก
โอ้ ย
แม่งเอ้ยทนไม่ไหวแล้วสักหมัดนี่เอาอาวุธ ไอหมอนี่เป็นใครเนี่ย
เฮ้ยแฟนเก่าไปดีกว่า
และนี่คือความยากของผู้ชายเมื่อคุณพยายามปลดเสื้อในให้ผู้หญิง
คือว่าช่วยปลดเสื้อในให้ฉันหน่อยได้ไหม
อ๋อ โอเคได้สิ
โอ้ย อยู่ไหนวะมองไม่เห็น ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ ให้ฉันปลดเองไหม ยากเหมือนแก้รูบิกเลย ไม่ไม่ผมปลดได้ เฮ้ยช่วยกูหน่อยดิ มาช่วยแล้ว เออเร็วๆดิ นี่ดูตัวอย่างเลย จับอย่างนี้ จับอย่างนี้ จับแล้วปลดออก ปลดออกแยกออกแค่นี้เอง ง่ายอย่างนั้นเลยเหรอวะ ไม่กูไม่ได้วะเนี่ย พอปลดเสร็จปุ๊บก็ได้เห็นนมแล้ว ปลดยากชิบหายเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากจะดูเบนฟิลิป สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจ Facebook นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับผมทำอะไรเสียงดังเนี่ยเอเลียส
จับรองเท้า
จับทำไมอ่ะ
จับรองเท้าไว้
เอเลียสนั่นสภาพรองเท้าของนายเหรอ
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger.